สวัสดียามเย็นครับ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยว พอดีมีออเดอร์ จากลูกค้าของร้านมาลีผักสดสั่งมะละกอ 10 กิโล เราก็เลยเดินทางมาที่ไร่นะครับ ในช่วงประมาณ6 โมงแล้วเนี่ยให้เสียงพระตีระฆังอยู่นะครับ วันนี้มากับลูกชาย จุกุลครับ บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
ที่ไหนนะ
บ๊ายบายนะ แล้วก็มากับมารีนะครับ เดี๋ยว เดินไปที่ พื้นที่ปลูกมะละกอ บรรยากาศยามเย็น นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นมะเขือเปราะนะครับ ก็ใกล้ที่จะเกษียณอายุแล้ว เพราะว่าต้นเริ่มโทรมแล้วนะครับ แต่ก็ยังเก็บได้อยู่ มานี่เดี๋ยวพาไปดูมะละกอนะครับ ว่าจะมีเยอะมีน้อย มีลูกเล็กลูกใหญ่ ขนาดไหนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บมะละกอ แต่ว่าต้องคัดนะทุกคนไม่ใช่ว่าลูกเล็กลูกน้อยเด็ดหมดนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า อันไหนพอได้บ้างนี่น่าจะได้แล้วเดี๋ยว นี่ ลูกนี้น่าจะได้นะครับ เอาเลย หนึ่งลูก กล่องนี้ก่อน ไม่เล็กหรอกมันก็ได้อยู่ นี่ก็ได้ครับ วันนั้นก็เก็บไปก็ไซส์นี้แหละ แล้วก็แม่ค้าก็จะซื้อตำส้มตำ10 โลนะครับทุกคนลูกเดียวนี่ก็เกือบโลแล้ว ครับ มะละกอใครให้สุกอะเข้าไปตำส้มตำกัน นู่นนู่นนู่น เอากองก่อนดิ เอากองตรงนั้นแหละเดี๋ยวก็เดินไปเก็บ นี่นี่ลูกนี้ได้อยู่ เล็กไปเอาลูกนี้ดีกว่า นี่นี่นี่โอ้โหสองลูกนี้กำลังได้ครับ นี่เลย ทดสอบ ไปต้นอื่นต่อ ลูกชายตามมาด้วย อยากจะมาเที่ยว อามาเรียใส่นี่ นี่เจ๊มาลีมาเองนะครับ มาเก็บถึงไร่ให้ลูกค้าเลย โหนี่ก็เกือบ5 โลแล้วเนี่ย
ฮะดงนกก็มีดงอ่ะ
โอ้ฮะดงโอ้ยไหนฮะดงไหนฮะดงอ่ะ
นี่ฮะดงมาอยู่
โอ้นี่ฮะดงโอ้ฮะดง
หาว่าเขาว่าไม่มีเรา
โอ้
บ้านก็
มะกอครับมะกอแล้วไหนฮะดงอยู่ไหนฮะดงฮะดงไหนฮะดงอยู่ไหนฮะดง
บ้านก็
มะละกอ
แม่
ฮะดงนะครับมะเขือฮะดงฮะดงภาษามอญคือมะเขือนะครับเขือเปราะ
จะโดนเรื่องครับ นอนเลี้ยวไปแล้ว ไปไม่ได้เลย
อ่ะใส่กระสอบเดี๋ยวพี่แบกไป
ใช่สิ
เอาใส่ดิเอา
แม่แม่แม่
ครับ
เดี๋ยวพี่แบก
ขอโทษ
แม่ขอโทษด้วยโอ้ขอโทษแม่เรื่องอะไรลูกไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำแม่ค่ะเขา
พอแล้ว ได้เหรอ10 โล แล้วนู่นอีก2 ลูกอะนู่นน่ะนู่นน่ะที่เด็ดไว้ในโคนต้นไม้นี่โอ้นี่ตรงนี้ได้แล้วครับ10 โลเรียบร้อยไปเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับมะละกอ10 โล เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ถุงนะครับ แล้วก็แพ็คเพราะว่าคืนนี้น้องชายมารีล่องผักนะครับ ก็ผักก็จะมาอยู่ประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ เราก็จะเอามะละกอไปให้ลูกค้า
เราจะไม่รอตายต่อ
ครับโอเคทุกคนก็คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนะครับ ในไร่แล้วก็พามาเก็บมะละกอด้วยกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปเก็บอะไรหรือว่าจริงๆคลิปผมก็มั่วหมดอะไปกินมั่งไปเที่ยวมั่งเก็บเข้าไร่มั่งนะครับ ก็หลากหลายนะทุกคนเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอตัวแบกมะละกอครับหิ้วอย่างนี้ไม่ไหวแล้วหนักเดี๋ยวไปกันครับสวัสดีครับ